อันนี้จะเป็นบริเวณทางด้านหน้านะท่านผู้ชม บริเวณทางด้านหน้าของ ประตู ทางเข้าของสวนวัฒนธรรมเชียงควน อันนี้จะเป็นทางด้านหน้า ของทางเข้าท่านผู้ชม ถ้าจะเข้าไปทางด้านในเมืองแม่นไปทางด้านนี้ เขาสามารถลงใต้เนาะใช้เส้นทางนี้ก็เป็นก็ได้ออกสู่เมืองปากงืมท่านผู้ชมทางด้านนี้ทางนี้ดีเนาะ อ่ะจุดประสงค์หลักของเขาก็แม่น มา สวนวัฒนธรรมมาถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งว่าสถาปัตยกรรมของฝีมืออ่าของสร้างคนลาวเฮา มีคือแนวใดก่อนอื่นเมื่อเราก็ต้องซื้อปี้ เข้าชมสะก่อนเนาะไป เอองามเลยทางเข้าก็ยังบอกงามเลยทางเข้าเนี่ยนะ ทางเข้าอ๋อโอเคนะ ท่านผู้ชมหลังจากที่เราได้ ซื้อปี้เป็นที่ห้อยแล้วตอนนี้เราก็มา ทางด้านในเข้ามาทางด้านในเป็นที่ห้อยท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นบริเวณทางด้านในของ สวนวัฒนธรรมเชียงควนท่านผู้ชม มันจะเป็นทางด้านใน นี่เข้ามาก็โอ้ รู้สึกว่าร่มรื่นเนาะ เป็นตามมาพักผ่อนท่านผู้ชมมาเบิ่ง อ่า เคลื่อนไปไหน สีไม้ลายมือของของสีมืออ่าคนลาวเนาะสร้างคนลาว สำหรับวัดแห่งนี้นี่ มันคล้ายๆกันกับวัดแก้วกู่ซึ่งอยู่ที่จังหวัดหนองคายเนาะ ว่าเรื่องสถาปัตยกรรมเนาะรูปปั้นต่างๆแม่น คล้ายคือกันเลยนี่ท่านผู้ชม อ่า อันนี้จะเป็น อ๋อคล้ายๆแบบ เคยมาอย่าง นรกสวรรค์ว่าซะล่ะ <laughs> เดี๋ยวจะให้เขาขึ้นไปเบิ่งทางด้านเทิงเนาะว่ามีคือแนวใด ไปทางด้านนี้ โอ้ สำหรับคลิปวิดีโอทำอีทที่ ToomTam เริ่มเฮ็ดเนาะช่อง ToomTam on tour นี่ก็แม่นมา ที่สถานที่แห่งนี้แหละท่านผู้ชมใส่กล้องมือถือตอนนั้นยังยางยังสั่นดึดๆๆๆอยู่ตัว เอ่อแต่ว่าตอนนี้ก็มีโอกาสได้มาอีกครั้งท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นองค์พระพุทธรูปเนาะปางก็ว่าปางนอนเออ ปางบรรทมท่านผู้ชมเป็นโอ้รูปปั้นหนึ่งที่ว่าใหญ่ อยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์ท่านผู้ชม ใหญ่อีหลีพุ่นนะความยาว ตั้งแต่เครือพระบาทเนาะจนมาฮอด เศียรของเพิ่นโอ้ใหญ่อีหลีท่านผู้ชม นี่ เบิ่งเราจะเริ่มต้นตั้งแต่จุดทำอิฐเนาะจนไปฮอดทางด้านพุ่นมันจะเป็นขึ้นแนวใดเราจะมาเบิ่งแต่ละรูปปั้นแต่ละรูปปั้นให้มันอ่ารู้ว่าแต่ละรูปปั้นนี่มันเป็นที่มีที่ไปที่มาคือแนวใดโอ้ท่านผู้ชมโอ้อันนี้ก็จะเป็นรูปปั้นของเศียรคล้ายๆพญากบิลพรหมแม่นบ่อ่าตัวนี้เนาะรู้สึกว่ามาสวนวัฒนธรรมวัดเชียงควนนี่อยากไปเอ่อวัดแก้วกู <laughs> อยากข้ามไปจังหวัดหนองคายขนาดเลยท่านผู้ชมบ่ได้ไปประมาณสองปีปลายละตอนนี้เพิ่งก็เปิดด่านแล้วเดี๋ยวมีโอกาสเนาะสิไปเที่ยวชมวัดแก้วกูอ่าแล้วก็ถ่ายให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่งอ๋ออันนี้ก็จะเป็นสไตล์ศาสนาพราหมณ์ท่านผู้ชมอ่าคล้ายๆกันเลยเนาะอ๋อคล้ายๆกันเลยนี่เห็นบ่ท่านผู้ชมทางด้านนั้นจะเป็นคล้ายๆหม้อนรกคือคือสวรรค์นี่มันมันขึ้นยากท่านผู้ชมแต่ว่านรกนี่มันมันมันลงไปง่ายท่านผู้ชมคือสวรรค์ขึ้นยากนรกลงง่ายคือเฮ็ดความดีนะเฮ็ดสิบเทื่อสัวคนสิเห็นแต่ว่าเฮ็ดความบ่ดีเอาคือเฮ็ดแนวบ่ดีนะเฮ็ดเทื่อเดียวคนก็จื้อแล้วอันนี้เพิ่นก็เป็นการคติธรรมสอนใจเนาะว่าผู้ใดที่ว่าอยากเฮ็ดความดีหั่นต้องได้ใช้เวลาแต่ว่าอยากเฮ็ดแนวบ่ดีหั่นน้อยหนึ่งเขาเจ้าก็เห็นแล้วอันนี้ก็คล้ายๆแบบว่าอันนี้จะเป็นหม้อนรกนะท่านผู้ชมเห็นบ่เข้าไปจะมีประตูน้อยๆเอ่อคล้ายๆกับเอ่อกบกินเดือนไปเฮาไปเบิ่งทางด้านนี้บัดนี้ท่านผู้ชมเฮาไปเบิ่งทางด้านนี้เนาะอืมก็จะมีแบบรูปแบบของอ่าศาสนาพุทธผสมกับศาสนาพราหมณ์ทางด้านนี้ก็จะเป็นสไตล์ศาสนาพุทธท่านผู้ชมเห็นบ่ก็จะมีองค์พระอ่าปางสมาธิปางบรรทมแล้วก็มียักษ์กุมพันธ์นี่เห็นบ่ยักษ์กุมพันธ์เพิ่นมาถวายอ่าเพิ่นเล่าเรื่องได้ท่านผู้ชมนี่อันนี้ก็สิเป็นเอ่อคล้ายๆกับยักษ์กุมพันธ์เนาะอุ้มอยู่เทิงโอ้สูงขนาดเลยสะอ่อนเนาะสะอ่อนสร้างสมัยตะกี้เพิ่นเฮ็ดได้ จื่อได้ว่าตอนยังน้อยนี่ก็เคยมามีรูปอยู่ตอนยังน้อยเนาะแต่ว่าทางมาเนี่ยบ่คือตอนนี้ <laughs> ทางสมัยตะกี้เป็นทางดินแดงโซซิมาฮอดนี่ก็บ่ธรรมดาท่านผู้ชมนี่โอ้พูดนะอ๋ออันนี้สไตล์ศาสนาพราหมณ์ท่านผู้ชมมาฝากพี่มีพระฤาษีพร้อมอืมอ๋ออันนี้จะเป็นเศียรคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้เป็นเศียรของพญากบิลพรหมนี่ท่านผู้ชมสวรรค์สวรรค์อยู่ทางปลายนรกอยู่ทางต้นโอ้เพิ่นเฮ็ดแบบมีนัยยะนะท่านผู้ชมเฮ็ดแบบให้เป็นคติสอนใจนี่รูปปั้นอ๋อเป็นนางเงือกท่านผู้ชมนี่นี่ทางด้านลุ่มนี่เป็นคืองูและเป็นช้างสามหัวคือสมัยตะกี้เนาะก็เป็นสัตว์สัญลักษณ์ของอาณาจักรลาวล้านช้างท่านผู้ชมนี่นี่เป็นช้างสามเศียรสามหัวทางด้านนั้นเพิ่นจะเฮ็ดเป็นสวนท่านผู้ชมเป็นสวนดอกทานตะวันสวนมีหลายพืชพันธุ์หลายชนิดท่านผู้ชมทางด้านนั้นแล้วก็ไปทางด้านพุ่นก็จะเป็นแคมป์ของเนาะต่อไปเป็นอำเภอเมืองจังหวัดหนองคายนี่ตอนนี้เราก็มาสิ้นสุดอยู่บริเวณนี้เกี่ยวกับรูปปั้นท่านผู้ชมมาทางนั้นนี่เพิ่นเฮ็ดเป็นสวนละเดี๋ยวเราลงไปเบิ่งสวนจะเป็นขึ้นแนวใดเดี๋ยวลงไปเบิ่งสวนก่อนอ๋อคล้ายๆเป็นสวนสนุกเนาะอันนี้จะเป็นสวนสนุกสำหรับเด็กน้อยนี่ก็ถือว่าเป็นปีแล้วเด้ที่ตูมตามบ่ได้มาอ่ะเดี๋ยวนี้เพิ่นก็ได้มีการปรับปรุงเฮ็ดเป็นสวนสาธารณะเนาะเป็นบ่อนลิ้นของเด็กน้อยนี่อันนี้จะเป็นทางย่างท่านผู้ชมทางย่างเลาะลงไปแคมป์ของอันนี้จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นจุดแลนด์มาร์คในการถ่ายรูปท่านผู้ชมนี่เพิ่นว่าเช็คอินสวนวัฒนธรรมเสียงควัน Buddha Park นี่เห็นบ่ สำหรับ เอฟ ซี ที่ว่าอยู่ทางฝั่งพุ่นนะ ทางฝั่งประเทศไทยก็สามารถข้ามมาลิ่นได้เด้อ สไตล์คล้ายๆกันกับ เอ่อศาลาแก้วกู ที่อยู่จังหวัดหนองคายคือกันเป๊ะเลยบ่ฮู้ว่าเพิ่นเฮ็ดพร้อมกันบ่ ในสมัยนั้นเนาะ อันนี้จะเป็นสวน โอ้งาม และเพิ่นก็เฮ็ดเป็นพักเป็นขั้นไดขึ้นเนาะเพื่อเป็นบ่อนถ่ายรูป นี่ มาปีกายนี่ยังบ่ทันแล้วซ้ำปีนี้เพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยเนาะ บ่อนสูตรรดน้ำมัดแขนนี่ อยู่จุดนี้ อ่าสุดท้ายเราก็ มาฮอดจุดสิ้นสุด ของสวนวัฒนธรรมเสียงขวัญจุดนี้ก็เฮ็ดแบบสไตล์ อ่าบ้านๆเนาะหลังจากเลาะชมสวนแล้ว ก็มากินข้าวกินน้ำนี่ อยู่บริเวณนี้ โอ้น้ำคลองขึ้นหลาย น้ำคลองขึ้นท่านผู้ชม นี่ โอ้ นี่ จุดสุดท้ายแล้ว เราลงมาทางด้านลุ่มท่านผู้ชม โอ้เห็น เสียงจักร เพิ่นดูดทรายเนาะบริเวณนี้เพิ่นดูดทราย อ๋อ โอเค โอ้กว้างขนาดเลย กว้างกว้างกว้าง น้ำของบริเวณนี้กว้างขนาดเลย ประมาณสองกิโลเมตรได้ จากฝั่งพี่หาฝั่งพุ่นท่านผู้ชม อืมนะจักรดูดทราย อันนั้นก็ดูดทราย โอ้ ฝั่งพุ่นก็จะเป็นอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย เนาะ จุดสิ้นสุดของ สวนวัฒนธรรม เสียงควัน กะสิมีประมาณนี้ท่านผู้ชม มื้อนี้ที่ตูมตามได้ มีโอกาสมาถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งว่าสวนวัฒนธรรมเสียงควันแห่งนี้มี อ่ารูปร่างหน้าตาคือแนวใดเนาะ ก็จะพาเบิ่งรูปปั้นต่างๆอ่าที่มีลักษณะสไตล์ผสมผสานกับ ศาสนาพราหมณ์โอเคเนาะก็สิได้ขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่องตูมตาม on tour เด้อแล้ว อี พี หน้าตูมตามจะพาท่านผู้ชมไปสถานที่แห่งใดนั้นอย่าลืมติดตามเด้อสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี